พามาดูขนมใน CJ กันบ้างทุกคนมีอะไรแปลกๆน่ากินบ้าง ยี่ห้อโคปองเป็นแคบวัวกินเหมือนแคบหมูแต่จะมีความแบบกลิ่นเอกลักษณ์นิดนึงนิดนึง
คล้ายๆแคบหมูเนาะ
เหมือนแคบหมูเลยอ่ะ
อืม
ไม่กล้าอ่ะเต็มที่ไปใครเคยกินบ้างใน CJ เป็นปลาหมึกอบนิ่มนะปรุงรสตาโกหมึกมานี่โกหมึกไหมละมึง หมึกแท้เนี่ยปลาหมึก 92% น่ะ
เขาปรุงรสมาให้แล้ว
อร่อยอันนี้ผมว่าก็10อ่ะพัฟกรอบสอดไส้แต่อันนี้เป็นครีมชีสพัฟฟี่
เป็นเหมือนอะไรนะโชโกบอล
ตัวเนื้อข้างนอกอ่ะมันจะเป็นพองๆแล้วข้างในกลวงๆแล้วตัวไส้มันก็จะออกแนวๆแบบครีมหวานๆอ่ะปกติกินแต่หอยกระป๋องเซเว่นใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นมิสเตอร์หอยนะไอหอยๆอย่างเงี้ยอร่อยแน่นอน เป็นไง
มันคาวอ่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละถ้าคนไม่ชอบหอยอะรสชาติไม่จัดมีความหวานเบาๆไม่เค็มด้วยนะตัวนี้ไม่ค่อยเค็มด้วยโรยข้าวกินน่าจะอร่อยอยู่นะไม่เจ็ดแล้วกันมีขายด้วยนะเกาลัดอบตาก่อหยวนนี่อันนี้ใหญ่มากอะ
ใหญ่ทุกอันเลยใช่ป่ะ
ใหญ่ทุกอันเลยชื้นๆนิดนึงนะนี่ เป็นไง
กัดง่ายกินง่าย
กัดง่ายเนาะ
ให้7
ให้7 2อันนี้นะ เป็นยังไง
เม็ดฟ้าหลอนใช่ไหม
เป็นฟ้าหลอน
เม็ดอมนมทั่วไป
อึ้มมือบ้างนะสีแดงอันนี้บอกเลยอาฆาต
อันนี้รสชาติจะแน่นกว่าหวานกว่าอันนี้จะเป็นแบบซอฟ
Candy Floss เช็ดหน้าได้เนี่ย
ๆกลิ่นสตรอเบอรี่เขามีนะ หวานหวานตัวนี้
ต้องสดชื่นดีนะ
นะมันนุ่มดีนะ
เหมือนแดกหนูแฮมสเตอร์อยู่ใน CJ คุณเป็นช็อกโกแลตสอดไส้สตรอเบอรี่นะมันใหญ่ ตรงกลางเป็นสตรอเบอรี่
กรอบๆ
ตัวช็อกโกแลตด้านนอกจะเป็นออกแนวแบบ dark chocolate นิดนึงนะ
ให้8แล้วกันมันหาไม่ค่อยมีแล้วไงตัวเนี้ยแต่ก่อนมันมีนะในเซเว่นแหละมี
มันเยิ้มออกมาเลยเนี่ยเห็นไหม
อะไรนะคาราเมลนะ
คาราเมลเนี่ยโอ้โหเนี่ยแหละ ตัวจริงอ่ะ รสชาติแบบจืดๆหวานๆแต่มันนัวๆสิกินอร่อยเล่นได้ก็สนุกดีด้วย
นี่มันเยลลี่นี่ใช่ไหม
เป็น ring เยลลี่นะแล้วสามารถทำให้มันเป็นรูปหมีได้หรือว่าทำไปเป็นกับกำไลข้อมือได้เลยนี่ผมจบยางแล้วนะ
มันก็ทำได้เนาะ
นี่ พอเดินอยู่ก็แบบสมมตินี้เป็นข้อมือนะเดินอยู่แบบตอนนี้ไม่
หิวข้าว
ก็แกะมาปุ๊บก็กินแม่งนะ รสชาติดีคุณลองดีนะมันแห้งๆแล้วมันเคี้ยวมันดีอ่ะเขาบอกว่าถุงเดียวไม่เคยพอ หนังปลามหานิยม ถุงเดียวไม่เคยพอนะครับ ที่ดีจริงๆว่ะ อร่อยมาก
อืม
โอ้